และที่จังหวัดนราธิวาสคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาตรวจเยี่ยมโครงการกำลังใจในพระดำริในพื้นที่ครับ พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาณบ้านปูลารายอกาแลตาแปอำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งมีการจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชนและหน่วยงานราชการต่างๆเช่นการปลูกผักยกแคร่การแปรรูปข้าวเกรียบช่างเชื่อมการทำผ้ามัดย้อม การส่งเสริมอาชีพการขายสินค้าออนไลน์และการเตรียมความพร้อมก่อนออกสู่ชุมชนสำหรับบ้านปูลารายอกาแลตาแปจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2563 เพื่อเป็นสถานที่ให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือแก่ผู้ที่พ้นโทษไม่มีที่ไป หรือไม่มีความประสงค์กลับไปสู่สภาพแวดล้อมเดิมเพื่อเตรียมความพร้อมหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อนที่จะกลับไปใช้ชีวิตในสังคมอย่างปกติสุขปัจจุบันมีผู้เข้าพักอาศัยในบ้านปูลารายอกาแลตาแปจำนวน 5 คน
นอกจากนี้ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่ 1ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายฉบาปัตตานีและเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนตามโครงการสร้างการรับรู้ภูมิปัญญาผ้าไทยและผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาโดยมอบให้กับผู้รับมอบลายผ้าจำนวน103คนขณะเดียวกันนะคะภายในงานก็มีการจัดแสดงผ้าลายพระราชทานประกอบไปด้วยผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีผ้าบาติกลายพระราชทานประกอบไปด้วยลายเทิดไท้เจ้าหญิง ลายป่าแดนใต้นะคะแล้วก็ลายท้องทะเลไทยผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญาผ้าลายดอกรักราชกัญญาผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายชบาปัตตานีค่ะนอกจากนี้ก็มีการจำหน่ายผ้าแล้วก็รวมถึงเครื่องจักสานนะคะจากจำนวนถึง 25 กลุ่มของพื้นที่ในจังหวัดนราธิวาสค่ะ